มะนาวได้น้ำฝน มันเลยสลัดลูกทิ้ง ได้มาตะเข่งหนึ่ง ค่อนๆตะเข่ง นะครับแล้วต้องรีบคั้นน้ำ นะเป็นมะนาวที่ยังไม่ได้แก่จัดยังไม่แก่จัดนะครับ ธรรมชาติมันจะ สลัดลูกนะเมื่อได้น้ำฝน มันก็จะ แตก ยอดแตกตาดอกนะครับออกมาใหม่ วันนี้ก็ คั้นน้ำผ่าซีกนะครับล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็กรองเอาเมล็ดออก นะใส่ถุงซิป นะครับเข้าตู้แช่แข็งเข้าไว้ ไว้กินได้ทั้งปีครับ ในกรองซะหน่อย นะครับเวลาเอามากินก็ จะได้ง่ายๆนี่ก็เหลือกากไม่ไม่นิดหน่อยไม่ไม่เท่าไหร่ นะครับ ใส่ถุงซิป ก็ใช้เวลาเกือบครึ่งวันเหมือนกัน นะมะนาวมันไม่แก่นี่มันก็จะเปลือกแข็งๆนะครับ คั้นน้ำก็จะได้น้อย แต่ก็เยอะนะประมาณสัก สองสามกิโลได้ นะเป็นน้ำแล้วนะ ไม่ต้องซื้อกินครับโอ้เป็นสิบปีละ ร่วงก็เก็บ